สวัสดีค่ะ ชาวกรกฎทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้อาจารย์แพทมาอัปเดตดวงให้กับคุณชาวราศีกรกฎค่ะ เราจะมาดูกันว่าในเดือนกันยายนนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ ซึ่งเป็นราศีที่อาจารย์แพทลุ้นมาก อาจารย์แพทก็เกิดในราศีกรกฎอีกเช่นกันนะคะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ได้ลูกแก้วของ เอเทนาค่ะ เทวีแห่งปัญญานะคะ ความคิดความฉลาด ความหลักแหลมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาบอกว่านะคะ ในแง่ของการงานจะมีการ create งานอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วงานอะไรที่คุณเหมือนกับว่าลงมือว่าจะทำในเดือนนี้มีความรู้สึกว่าคุณได้พุ่งมันออกไปข้างหน้า หรือได้ทำมันอย่างเต็มที่นะคะ ผลประโยชน์ในแง่ของการเงินนะคะ รอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้งานเป็นงานที่จะต้องใช้ความคิด อาจจะต้องวางแผนนะคะ วางแผนขั้นตอนการทำงานให้ละเอียดรอบคอบนะคะ เพื่อที่จะให้ได้งานหรือให้ได้ลูกค้าตามอย่างที่คุณต้องการ แล้วถ้าคุณทำงานเป็นสเต็ปวางแผนอย่างรอบคอบก่อน มีการเตรียมตัวก่อนล่วงหน้า แล้วพอคุณลงสนามไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคุณได้รับชัยชนะแน่ คว้าเอาลูกค้ามาหมดเลย คว้าเอาแบบสิ่งที่คุณต้องการมาไว้ในมือคุณเพียงคนเดียวเลย เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบนิดนึง อย่าทำอะไรโดยขาดการวางแผน อย่าทำอะไรโดยที่เรียกว่าไปตายเอาดาบหน้า หรือไปคิดเอาข้างหน้าไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพราะว่าคุณจะเสียเปรียบหรือเสียรู้คู่ต่อสู้หรือคู่แข่งของคุณนั่นเอง และไพ่7เหรียญปรากฏขึ้นนะคะ งานที่คุณลงทุนหรือว่าหว่านแหไปทั้งหมดผลประโยชน์มันจะตามกลับเข้ามาหาคุณในไม่ช้านะคะ เรามาดูเรื่องของการเงินในช่วงเดือนกันยายนของชาวราศีกรกฎกันก่อนเป็นเช่นไร ไพ่ Justice ปรากฏขึ้นนะคะ เป็นการเงินที่ยังถือได้ว่านะคะ ยังได้ตามอย่างที่คุณต้องการ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อู้ฟู่นักนะคะ อาจจะพอแค่ใช้จ่ายประมาณหนึ่งทำให้คุณ บรรเทาความเดือดร้อนในช่วงเดือนหนึ่งไปได้ แต่ยังไม่พอที่จะเหลือใช้ เหลือที่คุณจะเอาไปท่องเที่ยว เหลือที่คุณจะเอาไปช้อปปิ้งอะไรที่มันแบบว่า ทำอะไรตามใจนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมนิดหนึ่งนะคะ แต่เดือนนี้เขาบอกว่าการเงินคุณยังไม่ติดขัดสักเท่าไหร่หรอก คุณยังพอที่จะ หายใจหายคอได้คล่องขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่เขาเรียกว่ามีปัญหา มีคดีความในแง่ของการเงินการถูกฟ้องร้องกัน ก็ต้องดูแลให้ดีๆนะคะ เพราะว่า อาจจะต้องมีการเจรจา มีการวางแผน มีการพูดคุยกับเขาหน่อยเพื่อขอผ่อนผัน ขอยืดระยะเวลา มันก็จะได้รับการ เขาเรียกว่ารับฟังแล้วก็ยืดระยะเวลาให้คุณก็สามารถที่จะดิ้นไปได้หรือสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในแง่ของการเงินไปได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการตกลงการทำสัญญาการทำเอกสารหรือการทำนิติกรรมอะไรบางอย่างเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองเกิดขึ้นด้วยนะคะอันนี้ส่งผลดีนะคะแล้วก็ในแง่ของการลงทุนก็ถือว่าสามารถที่จะลงทุนได้ในอะไรใหม่ๆการทำนิติกรรมอะไรยาวๆนะคะก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าผลประโยชน์มีรออยู่ข้างหน้ามาดูเรื่องของความรักกันนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎเป็นเช่นไร ไพ่6ถ้วยปรากฏขึ้นค่ะนะคะอะไรที่มันแบบว่า ไม่ค่อยแฮปปี้อะไรที่มันไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ในเดือนนี้มันจะหวนกลับมาทำให้เราคิดถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านเลยไปแล้วนะคะคิดถึงความดีของคนรักกันนะคะคิดถึงในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรแรกที่เจอกันเป็นอย่างไรบรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมาไพ่6ถ้วยนะคะบรรยากาศนั้นมันจะทำให้คุณเนี่ยกลับมามีความสุขกับคู่รักอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือไม่ก็คนที่ยังเป็นเขาเรียกว่าแต่งงานกันมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยก็อาจจะมีความสุขกับเด็กๆนะคะมีความสุขกับลูกๆหลานๆอะไรประมาณนั้นใครที่ห่างหายไปนานก็กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านนะคะทำให้คุณมามีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่เขาเรียกว่าคนรักจากไปนานละเลิกกันไปนานละในปีนี้นะคะ อยู่ๆก็แวบเข้ามาคิดถึงเขาขึ้นมาอยู่ๆความผูกพันเก่าๆมันก็รีคอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือบางทีก็ไปเจอรูปเก่าๆไปเจอเพื่อนเก่าๆบอกว่าเอ้ยเจอคนคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในที่สุดก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็เรียกได้ว่าในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎอีกเดือนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะพยายามนะคะทำงานทำอะไรแล้วก็จัดสรรความรักให้ลงตัวค่ะทุกอย่างมันก็จะสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นนะคะความสุขและก็ความสำเร็จในเดือนนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ